สวัสดีจ้าพี่น้อง ว่าสวนผักหวานสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะบัดนี้เดี๋ยวเด้อ คั่นก่อนจ้ะแช่น้ำไปคืนนึงแล้วจ้ะพี่น้องโอ้เห็นข่อยอยู่บ่เดี๋ยวเด้อ คั่นนะมัน มีไผถือกล้องให้เด้อจ้ะเฮ็ดผู้เดียวถ่ายผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แช่ไว้แต่เมื่อคืนนี่ได้คืนนึงแล้วจ้ะ แล้วสวนแล้วหยังแล้วก็ขึ้นมาได้อบัดนี้นั่งเบิ่งเซาเมื่อยจักหน้อยขึ้นเบิ่งโทรทัศน์จักหน้อย บัดนี้โอ้ลืมข้าวแช่อันหน่อไม้ไว้เดี๋ยวมันสิเน่า ก็เลยมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เด้นี่จ้ะ เต็มหม้อมันมันคั่นแล้วมันอ่อนลงนะจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เอาน้ำซาวข้าวมาเทใส่ก่อน แต่มันเป็นสูง เอาเกลือใส่ละ น้ำซาวข้าว น้ำล้างข้าวนะจ๊ะ พี่น้องเด้อบ้านๆเด้อจ้ะ บ้านๆ เฮ็ดไว้นะเวลา อันหมู่มาลูกค้ามาหรือผู้ใดอยากไปกินก็เอาแจกฟรีบ่มีขายจ้ะอยู่นี่ ขายแต่ผักหวานผักหวานก็เทิงขายเทิงแจกบักม่วงก็บ่ได้ขายมีแต่แจกจ้ะให้หมู่กิน หน่อไม้ก็ให้จ้ะบ่มีขายอันหน่อไม้ส้มมันกินบ่ทันนะจ้ะ นี่ก็สับให้หมู่ ทั้งต้มทั้งสับให้ ซิมมึงจักหน่อยก็เด้อจ้ะ พอดี ก็สิกรอกใส่ขวดเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ กรอกใส่ขวดนะจ๊ะ เพื่อสิบ่ตายบ่ค่อยเหี่ย ข้อยคือเมื่อยแท้พี่น้องเอ้ยคือใจสิขาด แต่ละมื้อเวียกหลายหลายเด้อจ้ะ กรอกใส่ขวดจ้ะพี่น้องเพื่อสิกรอกบ่ตายบ่ค่อยไหม กรอกให้พี่น้องเบิ่งจักขวดก่อนเดี๋ยวเวลามันสิ แค่นี้ก็สองนาที พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อจักสิเฮ็ดหยังเด้อจ้ะแต่ละมื้อข้อย เวียกหลายหลายมื้อบ่มีก็บ่มีดีแต่ยามนี้ช่วงนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกบ่ได้รดสวนถ้าแม่นยามร้อนยามแล้งนะโอ้ยมีนาเมษาพฤษภาตั้งแต่กุมภานะจ๊ะตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา โหดว่าซั่นต้นไม้ ยันแต่ใดใหม่ เติมต้นไม้ บัดยามฝนผัดหญ้าเด้อปัจจุบันนี้ตัดหญ้าเอาเครื่องตัดหญ้าไปซ่อมอยู่จ้ะบ่ทันได้ทันทันได้ซ่อมแล้วเพิ่นโทรมาบอกมันอยู่ว่า เครื่องมันหลาย จักหน่อยสองสามมื้อเด้อเพิ่นว่าจ้าบ่เป็นหยังวะผัวโมจะซ่อมให้เลาซ่อมรถซ่อมเครื่องตัดหญ้าเลาซ่อมรถดีดีมอไซค์ลูกมื้อนะ ซ่อมรถทอฟฟี่ไปซ่อมร้านอื่นเบิดตั้งหกพันค่าเครื่องว่าซั้นรถไฟฟ้า รถคันใหญ่ๆรถอีหยังวะ แอล ซี อาร์ รถทอฟฟี่ รถไฟฟ้าไปพาเครื่องของลูกข่อยพังบ่ได้เอาไปซ่อมกับอันผัวโม เก้าร้อยขี่จนฮอดซุมื้อนี่จ้ะ ซ่อมพี่โหน่งอยู่อันบ้านนาแก่น้อยเด้อจ้ะเลาซ่อมรถ สู้ไปนะจ๊ะพี่ชีวิตพี่น้อง อันนี้เพราะความสุขเลยจ้ะ เฮ็ดเพราะความสุข เจ็บแอวพี่น้อง บ่เฮ็ดหยังก็ แฮ่งสิเป็นง่อยนะจ๊ะเฮ็ดแหน่ เฮ็ด เราเคยเฮ็ดแต่น้อยเนาะ เกิดมาเฮ็ดเวียก บ่เฮ็ดผัดพ่อแม่ผัดเฮ็ดผัดอายพ่อแม่เด้เนาะจ้ะบ่แม่นเฮ็ดอันนั่นน่ะยามเซาเมื่อยก็เซาจ้ะยามนอนวันก็นอนอยู่จ้ะบ่มีลูกค้ามื้อใดยากก็ยาก มื้อใดสบายก็สบาย วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวข้อยสิยากลูกค้าหลายจ้ะ มันเป็นวันรวมญาตินะวันอาทิตย์เสาร์วันอาทิตย์ น้องนุ่งมาพ่อแม่ เสียงหมาข้อย หมาไปกินหยังหมาน้อย โอ้ ฟังลำ ฟังลำกรอกหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง ชีวิตข้อยแต่ละมื้อแบบนี้แหละจ้ะ อยู่กับลูกชายสองคน ลูกชายก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานกลางคืน วันที่หนึ่งมกรา กรกฎานี่เนาะ เพิ่นก็เปิดเทอมไปเรียน สู้ชีวิตต้องเฮ็ดให้ได้ แต่แม่ยังเฮ็ดได้ สอนเอาลูกจั่งใดเพิ่นบ่จักความเนาะ เราเป็นแม่เราเกิดก่อน เราก็บอกเอาสอนเอา มีไผเป็นมาแต่เกิดดอก เรายังบ่จักความ พี่ ซาวห้าซาวหกนี่เนาะจั่งจักความ ลูกเราเราก็ซาวเอ็ดหนึ่ง เลี้ยงลูกผู้เดียว ตั้งแต่เลิกกันก็แต่อั่นพ่อเพิ่นไอ้ อั่นก็แต่เพิ่นเจ็ดปีน่ะจะเลิกกัน ไปรับไปส่งลูกขี่มอไซค์ตากฝนยามฝน โอ้ น้ำตาอยากไหลอีโตนลูก หมา หมากินหยังวะ คือหา ถ้วยเด้อพี่น้อง หาถ้วยก่อน ถ้วยมาตักน้ำกรอกให้น้ำมัน ให้น้ำมันท่วมหั้นนะยายเว้า ต้องให้น้ำ น้ำจั่งบ่ดำ จั่งขาว สองอาทิตย์ก็กินได้ละ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ ลูกค้ามากะ อยากได้ก็แจกโมมือมื้อนะ พี่น้องพี่น้องมาเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าให้น้ำท่วมมันจั่งบ่ดำ น้ำข้าวล้างข้าวนะจ๊ะ ล้างข้าวเจ้าหุงข้าว ขวดน้อยบ่มี มีแต่ขวดใหญ่ให้อันให้อันน้องเอาขวดน้อยมาให้จังพอดีแกงเทื่อเดียวนะจ๊ะ ขวดน้อย ลักกี้เป็นหยังเนาะลูก เต็มขวดเลย หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องไอ้ตะกร้าหนึ่ง ลักกี้กินหยังเนาะลูก หมาข่อยกินหยังอ๋อมัน หมาเป็นหมูนะพี่น้องข่อย เอาเมื่อกี้เดือนสามีกันมาอยู่นำมาละ น้ำสิพ่ออยู่แล้ว ขวดพ่อ อันนี้สำหรับหม้อใหญ่ขวดใหญ่นะพี่น้อง ฝาก ลองเห็ดลองเบิ่งแบบน้ำบ่ถ่วม เจ็บแอวเด้อพี่น้อง ก็ ยังเหลือหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่ถ้าเอาใส่ถังหรือแบบว่ากล่องเนาะค่ะ ถ้าเฮาแกะกินเฮาเฮาอันนี้สำหรับแบบปาดขวดเลยนะจ๊ะมันจั่งบ่เสีย ถ้าใส่อันกล่องซุปเปอร์แวร์ค่ะใส่กระปุกค่ะ มันก็มันสิเสียนะจ๊ะเฮามาตักเอา หรือว่าแนวใดบ่เสียวะสิลองเฮ็ดไปซื้ออัน กระปุกนะกระปุกพลาสติก อันนี้ผัดง่ายแหละไผมาก็จับจับจับให้โลด กระปุกเฮาก็ต้องได้ซื้อเนาะอันนี้ผัดบ่ได้ซื้อของฟรีขวดน้ำ สามสี่ขวดนะพี่น้อง พอแล้วค่อย คือเมื่อยแท้มันลอยลอย เฮ็ดเองแล้วก็ซื้อกับข้าวไปทาลูกเพิ่นเลิกงานมาให้ได้กิน ก็สิไปอาบน้ำนอนเมื่อย เนี่ยมันสิเป็นแบบ มีกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไหวเฮาบ่แม่นเซียน ปีนี้เฮาก็ได้เฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ หน่อไม้เนาะฝนตกมันขึ้นขึ้นขึ้นจ้ะพอซับออกมันเป็นลำมันหกนะจ๊ะ มันต้องเอาหนอมัน มาเอาเด้อผู้ใดอยากได้หน่อไม้ซับให้ฟรีบ่ได้ขายจ้ะแบ่งกันกินจ้ะ ซับไปแกง โอ้สิได้ลำลาพี่น้องละสิบนาทีแล้วมันสิอัปโหลดยากจ้ะ เดี๋ยวสิ อันสิได้พอส่ำนี้เด้อจะอัพคลิปให้หน่อไม้ส้มนี่ล่ะสิได้ประมาณสี่ขวดใหญ่อันนี้ล่ะจ้ะในหม้อนี่จ้ะ นี่นะจ้ะ ฝากอัน กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องเด้อ อันส่องน้อยๆจ้ะอัน คอมเมนต์เขียนมามาติเตือนมาบอกเฮ็ดนั่นนั่นนี่เว้านั่นนั่นนี่บันไดบ่ม่วนหรือบ่อีหยังแบบ บ่ฮู้จักนะจ๊ะเพิ่งเฮ็ดใหม่จ้ะ หน้าก็โทรมโทรมพี่น้องเฮ็ดเวียกลูกค้าเบิดมื้อจ้ะแล้วลูกตอนเช้ามาก็ตื่นมาทำความสะอาดทั้งใต้ทั้งเทิงบันไดโอ้เวียกข้อยหลายกวาดถูเฮ็ดกับข้าวล้างถ้วยล้างชามให้นั่นให้นี่ แล้วก็พอดีลูกค้าเข้ารับลูกค้าลูกค้าแล้วก็เลยเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนปลูกต้นค็อกเทลล่ะจ้ะที่ลงวิดีโอให้เบิ่งแล้วดกได้ต้นเดียวเลยอีกสามต้นไปปลูกมื้ออื่นเช้า แล้วบัดนี้ก็เลยสิ แกงหน่อไม้ให้ลูกค้ากินนำจ้ะมันก็เลยเมื่อยแฮง ก็สิได้พอส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิมาอัดคลิปให้เบิ่งใหม่จ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ